แต่ไม่เป็นไร ในนามของพรีเซนเตอร์ของเรานะครับผมเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เนาะเรียกว่า หลายคนติดกับการกินนมอัดเม็ด และตอนนี้ Magnolia Milky เขาก็มามีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ Magnolia Milky เป็นนมอัดเม็ด 2 ชั้น มี 3 รสชาติอร่อยมาก แล้วก็ได้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ ในนามของในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ด Magnolia Milky จากบริษัท F&N Dairy ประเทศไทยจำกัด พี่อยากจะให้เราพูดกับผู้โชคดีทุกคนที่อยู่ตรงนี้ สักเล็กน้อยเชิญครับ
ครับก็ดีใจกับทุกคนนะครับที่ได้มา ร่วมสนุกกันในวันนี้ วันนี้สนุกไหมครับ ดูยังไม่สนุก วันนี้สนุกไหมครับ ครับผมก็มีความสุขแล้วก็สนุกไปกับทุกคนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ สนับสนุนบาสนะครับผมก็แล้วก็ ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ก็ขอขอบคุณนะครับผม ทาง Magnolia Milky นะครับที่ให้โอกาสบาสแล้วก็ไว้ใจบาสให้บาสเป็นพรีเซนเตอร์ที่หล่อมากๆบนนี้ แล้วก็ เจอ ทุกเซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับผมก็มีคนเจอผมไหมฮะ เนี่ยแหละผมดีใจมากว่าชีวิตครั้งหนึ่งเดินเข้าไปในเซเว่นแล้วก็ไอ้ ผมนี่หว่าอย่างเงี้ยแบบขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ ทำให้มีงานนี้ที่อบอุ่นกับแม่ๆทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ ยิ่งเป็นแบบ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับผม
ใช่
เป็นแบบ นมเม็ดนมอัดเม็ดก็โอ้โหดีใจมากๆ ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆครับผมขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆให้พวกแม่ๆผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะเติมไหมเติมไหม
เติมแล้วครับ
เติม เติมเติมเติมพี่มีเยอะ พี่เตรียมมาเยอะ พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ครับผมขอบคุณครับ
ชอบกิน <laughs> ครับผมนะฮะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องบาสหน่อยครับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดแล้วก็ตลอดไป
สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปเนาะเรามากันทั้งทีนะฮะหลายชีวิตมาก หลาย